มันจะมีความผิดปกตินะคะอยู่ 10 ข้อนะคะที่คุณควรจะพากันไปหาหมอเมื่อเกิดอาการต่อไปนี้นะคะอย่างข้อแรกเลยเนี่ยนะคะก็คือ เด็กผู้หญิงเนี่ยเขาจะเริ่มต้นมีประจำเดือนก็อยู่ที่ประมาณนะคะเฉลี่ยใน 11-12 ใช่ไหม แต่บางคนเนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะมีเร็วเป็น 8 เป็น 9 ขวบ 10 ขวบนี่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิด ก่อน 7 ขวบเนี่ยประจำเดือนมาแล้วอันนี้เนี่ยต้องไปพบแพทย์ค่ะเร็วเกินไปค่ะผิดปกตินะคะเด็กเนี่ยยังไม่ 7 ขวบเลยนี่มีประจำเดือนเนี่ยผิดปกติแน่นอนค่ะไปหาหมอนะคะข้อที่ 2 ก็คือ อายุ 16 แล้วยังไม่มีค่ะโอ้เป็นสาวขนาดอายุ 16 นี่ยังไม่มีประจำเดือนเนี่ยต้องมีอะไรผิดปกติแน่นะคะไปถามหมอดูนะคะข้อที่ 3 ก็คือว่ามีมากเกินไปค่ะเมื่อกี้ที่บีแนะนำว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยควรจะเปลี่ยนแผ่นใช่ไหมคะแต่นี่เนี่ยนะคะยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเหลือ 1 ชั่วโมงนี่โอ้โหเต็มแผ่นไปหมดแล้วเปลี่ยนทุกชั่วโมงเปลี่ยนทุกชั่วโมงอย่างเงี้ยนี่มันมามากเกินไปค่ะต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลยนะคะต้องไปหาหมอแล้วล่ะค่ะแล้วก็ข้อที่ 4 นะคะข้อที่ 4 ก็คือปกติรอบเดือนของเราเนี่ย เวลาที่มีเนี่ยนะคะก็จะมีกันอยู่ประมาณ 3-7 วัน 3-7 วันเนี่ยนะคะนี่คือเวลาปกติเลยนะคะที่สาวๆเขาจะเป็นกัน แต่ถ้าเกิดของคุณเนี่ยนะคะเอ๊ะวันที่ 8 ก็ยังไม่หมดวันที่ 9 ก็ยังมาวันที่ 10 ก็ยังมาเยอะอยู่โอ้ถ้าเกิดมีเป็น 10 วันแล้วเนี่ยนะคะยังเยอะอยู่นะคะ คุณผู้ชายอาจจะสังเกตนะคะเอ๊ะลูกสาวทำไมเหมือนมีนานจังเลยไม่หมดสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแฟนคุณนะคะมีไม่หมดสักที ชวนกันไปถามหมอนะคะว่าเกิดอะไรผิดปกตินะคะเขามีกันแค่ 3-7 วันนี่เป็น 10 วันแล้วยังไม่หมดเลยนะคะข้อที่ 5 ก็คือว่าอันนี้มาน้อยเกินไปค่ะ มานิดเดียวนะคะเอ๊ะทำไมปกติเขามีกัน 3 วัน 7 วันนะคะแล้วก็มาเนี่ย 4-5 ชั่วโมงต้องเปลี่ยนแผ่นอันนี้เนี่ยนะทั้งวันเนี่ยนะคะยังมาไม่เต็มแผ่นไม่ครึ่งแผ่นเลยเนี่ย แล้วก็ ห่างเช่นหมายถึงว่าเอ๊ะนี่เดือนนึงแล้วยังไม่มาเลยเดือนครึ่งก็ยังไม่มานะคะแล้วมาก็มาน้อยน้อยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องหาหมอเหมือนกันนะคะข้อที่ 6 นี่ก็คือพวกกระปิดกระปอยค่ะก็คือเอ๊ะมาแบบหยด 3 หยด 5 หยดวันนี้มาพรุ่งนี้ไม่มาเดี๋ยววันถัดไปมาอีกแล้วหยุดไป 2 วันมาอีกพวกกระปิดกระปอยแบบนี้นะคะมาหยุดหยุดอยู่ตลอดอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ผิดปกตินะคะไปพบแพทย์ได้เลยค่ะข้อที่ 7 นะคะ คือเกิดอาการที่เมื่อกี้บอกว่าอาการก่อนที่จะมีประจำเดือนเนี่ยนะคะพวกปวดหัวปวดท้องปวดเอวปวดหลังเจ็บเต้านมอะไรพวกนี้นะคะคืออาการต่างๆเนี้ยถ้ามันรุนแรงมากกว่าปกติเนี่ยนะคะก็ไปพบแพทย์ได้นะไปปรึกษาก่อนนะคะ ข้อที่ 8 ก็คือมีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์อันนี้ก็น่าจะมีอะไรผิดปกติ คือถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมคราวนี้มี หรือว่าหลังๆเนี่ยมีบ่อยๆนะคะ ว่าหลังเพศสัมพันธ์มีเลือดออกอยู่เรื่อย อันนี้เนี่ยก็ต้องไปปรึกษาแพทย์นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังเมโนพอส คือผู้หญิงเนี่ยจะไม่มีประจำเดือนแล้วนะคะ อยู่อายุเฉลี่ยก็จะประมาณ 51 52 เนี่ยประจำเดือนก็จะหมดละ คราวนี้หลังจากนั้นนะคะ หลังจากประจำเดือนหมดเนี่ยหายไปแล้วไม่มีแล้วเนี่ยนะคะ อยู่ๆโผล่มาอายุตอนประมาณ 56 57 เอ๊ะมีเลือดออกมาใหม่ อะไรอย่างนี้นะคะทำไมประจำเดือนหมดไปตั้งหลายปีแล้วยังมีเลือดออก อันนี้ก็ควรไปปรึกษาแพทย์เหมือนกันค่ะ แล้วก็ข้อที่ 10 มันก็เป็นเรื่องสัญชาตญาณนะคะ เขาบอกว่าเมื่อกังวลค่ะ เมื่อรู้สึกว่ามีความผิดปกติอะไรในตัวอะไรสักอย่างนึงนะคะ เกี่ยวกับฮอร์โมนหรือเกี่ยวกับท้องปวดท้องหรืออะไรก็ตาม ไปพบแพทย์ก็ไปคุยไปตรวจภายในดูนะคะ มีอาหารเสริมตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากผลไม้ 17 ชนิดนะคะ มีสาร antioxidant คือสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ โอ้โห เป็นพันชนิดเลยนะคะ ทำให้ไปปรับสมดุลเรื่องฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ไปปรับสมดุลเรื่องเกี่ยวกับระบบภายในของผู้หญิงได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมีประจำเดือนอยู่แล้วมีปัญหานะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นวัยทองแล้ว เมโนพอสแล้วนะคะ มีปัญหาวูบวาบนะคะ ร้อนวูบวาบ หรือว่ามีอาการแพ้ง่ายโน่นนี่นั่นนะคะ ผิวแห้งกว่าปกติ หรืออะไรเงี้ย อาการทั้งเมโนพอสทั้ง ยังเป็นสาวๆมีผิดปกติเนี่ยนะคะ บีแนะนำทานตัวนี้นะคะ บีแนะนำเนี่ยมา 7 ปีแล้ว สาวๆ happy หน้าตาสดใสนะคะ ประจำเดือนมาปกติ แล้วก็ไม่ปวดท้องประจำเดือนกันแล้วนะคะ ถ้าไงสนใจก็เขียนมาคุยกับบีได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ